ตอนนี้ จะเข้าอย่างเดียวก็เข้าเตานี่แหละ พันร้อยเก้าสิบเหลือแปดนาทีสุดท้ายแปดรอบ ดี เอาละเว้ย แต่ยุ่งแล้วเฮ้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไหล เฮ้ยเบอร์แปดตัวแข่งไปแล้วผู้ชม ใจเย็นไว้ปอไว้แปดนาทีนะพี่เจี๊ยบนะไม่ไม่ไม่น้อย ช้าไหม นี่ไอ้ฟ้าไก่ปีชานี่ก็เจ็ดสิบห้าแต้มแล้ว เนี่ยใบที่หนึ่งมา ไหล ฟัด แต่ ไฟบวง ไฟบวง เอ้ยแม่งหน้าเข้ายิบผายเลย สวยเอ๊ะ ฝาฟ้าเป็นไง เออช้าๆปล่อยเด็กมันเล่นไม่ต้องไปบอกมันเรายืนทำหุบปากไว้ เออไม่ต้องไปสอนใครครับ เออใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ มาบ่วง ฝาไว้ไฟสองลูกเออพอไหมมันต้องอย่างนี้ไว้ ฝา ปัง ช้าไว้ช้าไว้ ข้างบวงดีฝาเก็บ